สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับผมสมศักดิ์ครับ เป็นผู้นำเสนอความจริงแห่งชีวิต ในการเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้นะครับผมหรือการบันทึกครั้งนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องราวแห่งชีวิตให้ฟัง สิ่งที่ จะนำมาเล่าในวันนี้นะครับผม แต่ขอบอกแล้วนะครับว่าไม่ได้มีสำนักปฏิบัติอะไรนะ อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวนะครับใช้ชีวิตปกตินะครับผม สิ่งที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราว ของคำว่า ญาณทิพย์ ผมใช้คำว่าญาณทิพย์นะฮะ หรือบางคนจะพูดว่าวิชา สมาบัติ หรือบางคนก็จะพูดว่าฌานสมาธิ บางคนก็จะพูดว่ากสิณ บางคนก็จะพูด วิชาทิพย์ บางคนก็จะพูดอิทธิฤทธิ์เนี่ยความเป็นอิทธิฤทธิ์ คือจะเป็นเรื่องราวเดียวกันนะ แต่ตัวผมเองผมใช้คำว่า ญาณทิพย์เลยกันนะคือ การรู้เห็น เมืองทิพย์หรือความเป็นทิพย์ที่ เรื่องราวที่ สามารถสื่อสารกับ คนที่ หรือคนที่ตายไปแล้วหรือว่าชีวิตหลังความตายของหลายๆคน หรือ สิ่งที่สำคัญสำคัญ สิ่งที่สำคัญสำคัญนะผมขอย้ำแต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะ <laughs> สิ่งที่สำคัญสำคัญ แต่ผมบอกสำคัญนะครับผมสำคัญมาก ทีนี้ คนที่ สนใจที่อยากจะมีญาณทิพย์อยากจะมีวิชา คาถาอาคมอะไรอย่างเงี้ย หรือความเป็น ฤทธิเดช นะครับ ให้เรา คนที่อยากมีนะคนที่อยากได้อยากมีนะฮะ ให้เรา ตั้งเป้า เรียกว่าตั้งเป้าแห่งชีวิต หรือความคลั่งไคล้ความชอบ เหมือนยกตัวอย่างเหมือนคนที่ชอบรถยนต์รุ่นหรูๆแล้วก็จะหาวิธีเพื่อที่จะไปซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยลักษณะจะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะฮะลักษณะนะฮะ คืออันนี้ก็ ชอบในความเป็น อิทธิฤทธิ์ ถอดกายทิพย์ออกไปสู่ท่องเมืองต่างๆได้อะไรอย่างนี้สามารถสนทนากับคนที่มองไม่เห็นตัวตนได้อะไรอย่างนี้ สามารถ รู้เห็นใน ผู้เขาเรียกโลกแห่งความเป็นทิพย์ได้ ในหลายๆแขนงหลายๆแง่มุมนะครับ แล้วแต่ความสามารถของบุคคลนั้นนะ หากใครอยากได้สิ่งเหล่านี้ให้เรียกว่า ให้พุ่งเป้าหรือทำความอยากได้ในเป้าหมายอย่างนั้นเข้าไว้ สำหรับผู้รายใหม่ๆนะรายใหม่ๆที่จะเข้ามาไปสู่อนาคตอย่างเงี้ย ไม่ใช่จะทำในวันนี้แล้วได้วันนี้นะครับ ต้องใช้ การกระทำ ร่วมไปกับกาลเวลา แล้วก็เมื่อถึงวาระ สิ่งที่ตนเองอยากได้อยากเป็นก็จะปรากฏให้ ทีนี้คนที่มีญาณทิพย์หรือคนที่มีสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ผมพูดในเรื่องของ คำว่า ฌานสมาบัติบ้างเพราะเขียนอยู่ในพระไตรปิฎกมีเขียนอยู่ในหนังสือมีหนังสือเนี่ยผมเรียกพระไตรปิฎกหมดนะไม่ว่าจะเล่มเล็กเล่มน้อยเล่มใหญ่เล่มหนาเล่มสั้นนะฮะเล่มยาวนะ <laughs> ใครจะเขียนก็ตามผมเรียกพระไตรปิฎกหมด <laughs> ที่เขาเขียนไว้บางคนอาจจะได้เข้าใจแต่ผมจะพูดสองสามวิธีที่ซ้อนๆกันไว้นะครับ สำหรับคนที่เขามี ญาณทิพย์และมีวิชาหรือมีฌานสมาบัติแล้วนะฮะ คือในอดีตเขาเนี่ยในอดีตตั้งแต่อดีตไม่ใช่หมายความว่าเมื่อวานที่ผ่านมาหรือเมื่อ10ปีที่ผ่านมา อาจจะเป็น10ชาติที่ผ่านมาก็ได้นะครับอาจจะเป็น3ชาติที่ผ่านมา2ชาติ5ชาติก็ได้นะครับ ที่ผ่านมาเขาเคยได้ทำอย่างที่ผมพูดไว้ว่าอยากได้อยากเป็นสิ่งนั้นอยากมีสิ่งนั้นประจำชีวิตตนเอง นี่นะครับผมถึงบอกว่าทำวันนี้ไม่ใช่ได้วันนี้ เป็นของที่ต้อง ปฏิบัติร่วมกับกาลเวลา แต่ว่าผมบอกไว้นะ ตรงนี้นิดนึงครับว่าการที่คนได้รับหรือเข้าถึง นะครับ ในเรื่องของญาณทิพย์หรือเรื่องของวิชาหรือเรื่องของฌานสมาบัติเนี่ย สำหรับตัวผมมองอย่างนี้ว่าเป็นเครื่องยืนยัน เป็นเครื่องหมายยืนยัน เป็นความมั่นใจให้แก่ตัวบุคคลนั้นๆว่า ชีวิตหลังความตายอ่ะมีที่อยู่มีที่รองรับมีที่อาศัยอยู่ เมื่อคุณรู้ สิ่งนั้นแล้วได้รับสิ่งนั้นแล้วคุณจะทำยังไง เมื่อคุณได้เห็นนรกได้เห็นสวรรค์ได้นะครับได้พูดคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวตนได้ทั้งที่เห็นตัวตนได้นะ คุณจะทำยังไงครับ นะครับจริงนี่คือความพิเศษของผมเนี่ย แล้วผมก็ ขอยืนยันเลยนะครับว่า ญาณทิพย์ วิชา ต่างๆแล้วก็หรือว่าคำว่าฌานสมาบัติเนี่ยมีอยู่จริง ถ้ามี 100% ผมบอกเลยมี 1,000,000%เนี่ยผมยืนยันได้ถึง 1,000,000%เนี่ย ส่วนการแสดง อิทธิปาฏิหาริย์ ส่วนการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ย ท่านไม่ได้ให้แสดงกันแบบ เหมือนการร้องเพลงคาราโอเกะ อยากร้องเพลงไหนก็กดไปร้องกันแล้วอยากจะไปเต้นอะไรกันยังไม่ใช่ลักษณะนะคือไม่ใช่ลักษณะขนาดนั้น จะใช้ในยามที่ จำเป็นหรือมีความสำคัญ จะใช้ในความจำเป็นหรือในความสำคัญ เพื่อ อาจจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่จะ ให้อานุภาพลงมาและผู้ที่รองรับอานุภาพ นะครับ แล้วก็บุคคลที่ได้แล้วนะครับผมพูดตรงนี้บุคคลที่ได้แล้วนะฮะได้ญาณทิพย์แล้วเนี่ย อยู่ๆญาณทิพย์ไม่มีกับท่านเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความเป็นตัวตน อย่างเรา ตั้งแต่หัวจรดเท้า ผมพูด ในมุมมองอีกให้มุมเห็นมุมมองนะว่าผมยกตัวอย่างอย่างคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถนั่งสมาธิในชาตินี้แล้วนะสามารถนั่งสมาธิแล้ว ได้พูดได้คุยกับ พระอินทร์แล้วกันอ่ะผมยกตัวอย่างพระอินทร์ <laughs> พระอินทร์อย่างนี้นะ ได้พูดได้คุยได้สนทนา ไม่รู้ว่าตัวเองไปทำอีท่าไหนหรือไป ยังไงก็แล้วแต่ผมไม่ได้พูดว่าไปทำอะไรนะผมพูดว่าคำรวมๆว่าไปทำอีท่าไหนก็แล้วกันนะว่าอยู่ๆเขาเรียกว่าญาณทิพย์ ไม่ปรากฏให้ อย่างนี้นะฮะก็มีนะครับผม ทีนี้ คนที่มีญาณทิพย์ หรือมีวิชา ต่างๆหรือว่ามีฌานสมาบัติ จะมี ความเขาเรียกมีเลท หรือมีขั้นตอน บางคนก็ได้แค่รู้แค่เห็น ไม่ได้ออกไปเมืองนรกสวรรค์อะไรได้นะ ได้อยู่แต่เมืองมนุษย์แต่ได้รู้ได้เห็นได้ ได้พูดได้คุย บางคนก็เลื่อนชั้นขึ้นไปอีกคือเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่า <laughs> เพิ่มความสำคัญ ในอานุภาพ ความสำคัญในอานุภาพ นะครับขึ้นไปก็ จะได้ แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้ ยกกายทิพย์ออกจากกายเนื้อไปสู่ภพภูมิอื่นได้ มีความฉลาดความรอบรู้ก็จะไปเป็น step step นะครับบางคนออกไปได้แต่ว่าไม่ชอบสนใจเรื่องการเรียนรู้ก็เที่ยวอย่างเดียวครับ <laughs> แล้วก็มี ความพิเศษลึกซึ้งเนี่ยอันนี้เป็นผมบอกเลยถ้าใครไปถึงตรงนี้นะ ชั้นตรงนี้พิเศษมากครับในเรื่องของญาณทิพย์ คือ หากบุคคลใดนะได้สนทนาได้เห็นพ่อแม่ได้ พูดคุยกับพ่อแม่ ผมขอย้ำเลยนะฮะญาณทิพย์นะครับอันนี้คือใช้คำว่าญาณทิพย์นะชั้นพิเศษสูงสุดเลยครับ ได้คุยกับพ่อแม่ได้ พ่อแม่ผู้สร้างชีวิตแบบเต็มรูปแบบนะฮะ ได้คุยกับพ่อแม่ได้สนทนากับพ่อแม่ได้เห็นพ่อแม่ได้ คนนั้นจะมีญาณทิพย์ขั้นสูงสุดผมบอกเลย <laughs> นะครับ สิ่งที่ผมพูดตรง ญาณทิพย์ชั้นพิเศษเนี่ย ผมไม่ได้พูดล้อเล่นนะผมอาจจะขำแต่ว่าผมไม่ได้ล้อเล่นในสิ่งที่ผมพูดนะฮะ พิเศษมาก ส่วน ในการ ปฏิบัติเพื่อจะเกิดญาณทิพย์วิชาหรือฌานสมาบัติสำหรับรายใหม่เนี่ยผมพูดสำหรับรายใหม่แล้วเนี่ย รายใหม่นะครับเป็นที่ยังไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย หนึ่งก็อยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างที่คนเขากล่าวขานกันอย่างเงี้ย พอในตัวเองคิดอย่างที่ผมพูดมาสักครู่แล้วก็เริ่มฝึก เริ่มไม่เดี๋ยวผมอาจจะพูดผิดเริ่มฝึกพอเมื่อกี้นี้เริ่มฝึกไปแล้วเริ่มลองทำนั่งทำเขาเรียกว่าหลับตาหลับหู หรือว่า ทำสมาธิ ทำสมาธิที่นี้หมายความว่าคือนั่งหลับตาแล้วก็อาจจะ เพ่ง จดจ้องจดจ่ออยู่กับ ดวงแสงดวงสีอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับหรือที่เกิดขึ้นในที่ท่านกำลังหลับตาแล้วเห็นอะไรอย่างนี้ หรือ นั่งทำอารมณ์ อยากเห็นนรกอยากรู้จากนรกเรียกนั่งก็ได้เดินก็ได้นะครับผมถ้าเมื่อยก็ไปเดิน สำหรับผู้ที่อยากได้นะ การทำก็จะมีอยู่เบื้องต้นแบบเบสิกก็จะมีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ ผมยกตัวอย่างเริ่มที่ชาตินี้อาจจะไป3ชาติข้างหน้าได้นะอย่างนี้ หรือถ้าใครฝึกมากเลยหักโหมมากเลยเอาเป็นเอาตายมากก็อาจจะได้2ชาติได้ หรืออาจชาตินี้ฝึกไปสัก20ปี30ปีก็ไปปลายหลายหลายสิบปีก็อาจจะเริ่มปรากฏได้ค่อยๆมีอานุภาพ สื่อสารออกมา แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับหากใครมีญาณทิพย์พิเศษสามารถสื่อสารกับพ่อแม่ได้เห็นพ่อแม่ได้นะครับ ท่านจะมีญาณทิพย์ผมบอกเลยผมการันตีครับว่าเป็นญาณทิพย์ขั้นพิเศษ พิเศษเหนือกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอีกนะ นะครับญาณทิพย์ชั้นนี้นะครับผมบอกเลยเหนือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่ก็มีตัวตนแบบเรานี่แหละฮะพระปัจเจกก็ผู้บำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีตัวตนเหมือนเรานะ ขึ้นอยู่กับใครจะมีความสามารถนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครอยาก จะมี ญาณทิพย์ขั้นพิเศษเนี่ยผมบอกพ่อแม่ต้องเป็นที่หนึ่งในดวงใจท่าน ในชีวิตท่าน คำว่าพ่อแม่ยิ่งใหญ่ครับท่านไม่เข้าใจบิดเบือนเรื่องราวพ่อแม่ไปนิดเดียวท่านปิดประตูปิดโอกาสเลยนะครับไปไม่ถึงดวงดาวนะครับผม นี่นะครับผม เรื่องราวของ ญาณทิพย์และผู้ที่มีญาณทิพย์แล้วและผู้ที่กำลังจะเริ่มใหม่ ครับก็เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ อาจจะเป็นคนหนึ่งที่พูดแล้วเพื่อ เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนหนึ่งก็ได้อาจจะมีเป็นล้านๆหลายๆล้านคนอาจจะได้สักคนหนึ่งอะไรอย่างนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมพูดตรงนี้นิดนึงครับ คนที่จะมีญาณทิพย์ชั้นพิเศษเนี่ย ถ้าท่านหนีจากพ่อแม่คำว่าพ่อแม่มาอะไรหรือเรื่องราวของพ่อแม่มาอะไรหรือตัวเองที่ไม่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่มาอะไรนะครับผมบอกได้เลยครับ ญาณทิพย์จะหายจากท่านไปนะ <laughs> เพราะว่าเป็นญาณทิพย์ชั้นพิเศษจริงๆครับ หากทำไม่ตรงวัตถุประสงค์เรื่องราวของพ่อแม่นะครับ ก็ ความเขาเรียกความละเอียดความแจ่มแจ้งความลึกซึ้งที่เรียกว่าเป็นขั้นๆเนี่ยก็จะค่อยๆหายไป หรือเข้าไม่ถึง อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแก่ผู้ที่พบเจอกันนะครับผมเองจะจบไว้ณตรงนี้ในการบันทึกครั้งนี้นะครับผมสวัสดีครับ